ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับแฟนช่อง สู่ขู่สุคนนะครับผม เอามาตามลาวพัฒนากันต่อนะพี่น้อง FC นะครับ กับของ วันศุกร์แล้วพี่น้องวันศุกร์แล้วนะครับ วันศุกร์นะครับ วันศุกร์ ที่ 25เด้อพี่น้องเด้อ25 สิงหาคมนะครับ 2566 กันนะครับ 25 สิงหาคม 2566 กันนะครับ นี่ครับพี่น้อง FC กันนะครับ ลาว นะครับ พัฒนากันนะครับ ลาวพัฒนาของ หนุ่มสวนยางกันนะครับ หนุ่มสวนยางนะครับผม หนุ่มสวนยางกันเด้อพี่น้องหนุ่มสวนนะครับยาง นะครับสวนยางพาราเฮ้าเลยล่ะพี่น้อง FC หนุ่มสวนยางกันนะครับ ผมมาเบิ่งนะครับ ผลออกหวยลาวกันนะครับผลออกหวยลาวเมื่อ วันพุธคือเมื่อคืนนี่นะพี่น้องเนาะ วันพุธที่ผ่านมาเลข6ตัวผลออกหวยลาว493 061 493 061นะครับ นะเลข3ตัวก็061เด้อพี่น้องเด้อ061เลข2ตัวล่างก็30นะครับ30นะครับ เอาที่นี่ มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกัน นะครับหลักฐาน ของหนุ่มสวนยางนะครับ หนุ่มสวนยางงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วเป็นจังไดเข้าบ่นะครับ เอางวดที่แล้วนะครับงวดวันพุธที่ผ่านมาหนุ่มสวนยางกันนะครับ หนุ่มสวนยางให้วิ่งบนล่างนะครับบนล่าง5กับ6นะครับเข้าเลขวิ่งนะครับเข้าเลขวิ่ง6บนนะครับ เข้าเลขวิ่งอยู่เด้อพี่น้องเลขวิ่งพรุษนะครับ6นะครับ มาออก061นะครับ061ไม่มีมีแต่60นะ <laughs> นะครับผม ข้างล่างออก03นะครับสรุปแล้ว เขาตะเลขวิ่ง6บนตัวเดียว6บนตรงๆครับเลขวิ่งนะครับ แต่ว่าจับคู่บ่เข้านะครับ สรุปแล้วของหนุ่มสวนยาง แตกแต่เลขวิ่ง6บนนะครับ6บนนะครับ ฉะนั้นมาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกันต่องวดนะครับ มาเบิ่งกันต่องวดกันนะครับ มาดูกันต่องวด นะครับ ต่องวดนะครับหนุ่มสวนยาง วิ่งรูดบนล่างกันนะครับ วิ่ง รูด บน ล่าง นะครับผม บนล่างนะครับ บนล่าง หนุ่มสวนยางให้วิ่ง5กับ6นะครับ งวดนี้ให้วิ่ง5กับ6เด้อ นะครับ วิ่ง5กับ6หนุ่มสวนยางเด่นที่6คือเก่านะครับเด่นที่6นะครับงวดนี้เด่นที่6กันนะครับ เด่นที่6นะครับ เด่นที่6กัน นะครับ เติมสีสันให้จักหน่อยนึง นะครับผม นี่ครับพี่น้อง FC กันนะครับ เอามาเบิ่งกันนะครับ หนุ่มสวนยางนะครับหนุ่มสวนยาง หนุ่มสวนยางจับคู่นะครับจับคู่ตัวใดกันมาเบิ่งกันนะครับ มาดูกันนะครับ จับคู่นะครับ จับคู่ก็58นะครับ58 55นะครับ59นะครับ58 55 59นะครับ เอาต่อไปนะครับผม ทั้งหมดจะมี6คู่เด้อ6คู่พี่น้อง FC 68นะครับ68 65นะครับ 69 นะครับพี่น้อง FC อ่ะนะครับพี่น้อง FC หนุ่มสวนยางให้วิ่ง รูดบนล่าง 5 กับ 6 นะครับ 5 กับ 6 จับคู่ 58 55 59 68 65 69 นะครับ ปัจที่นี้หนุ่มสวนยางเน้นตัวใด นะครับ หนุ่มสวนยางเน้นที่ นะครับเน้นที่ นะครับ 6 นะครับติด 6 นะครับเด้อ ติด 6 นะครับ 68 กับ 65 เน้นกัน 2 คู่นะครับ เน้น 2 คู่กันเอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับชอบก็เอาบ่ชอบก็ผ่าน เป็นแนวทางกันเท่านั้นเด้อ นะผิดถูกอย่าว่ากันนะครับมันก็มีเข้าไม่หลุดไม่ออกเนาะพี่น้องเนาะ แม้แต่อาจารย์ใหญ่ๆนะ ก็ยังหลุดไปเมื่อวานนี้นะครับหลุดกันมื่อนี้ขนาดกันนะครับเพราะว่า หวยลาวออกต่ำนะครับเมื่อวานนี้ ออกต่ำนะครับก็เลยหลุดไป แม้แต่อาจารย์ชื่อดังระดับประเทศระดับโลกก็ยังหลุดนะครับพี่น้อง FC นับภาษาอะไรในนักคำนวณ น้อยๆของ 98 นะครับ เอาฉะนั้นแล้วก็ แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ ชอบค่อยเอาบ่ชอบก็ผ่าน เป็นแนวทางกันนะครับเป็นแนวทางกันนะครับ ขอให้โชคๆมันๆให้รวยเฮงกันกับแนวทาง ลาวพัฒนากันนะครับผม เอาพี่น้อง FC นะครับ ให้เบิ่งควบคู่กันไปนะครับเมื่อกี้ของ พ่อแหล่ขนนหน้าบ่ได้เบิ่งควบคู่กันนะครับ กดนี้ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งควบคู่กัน นะครับ ของเก่ากับของใหม่ นะครับของเก่ากับของใหม่เบิ่งควบคู่กันไป นะครับ อันนี้ของเก่านะครับอันนี้ของเก่า นั่นของใหม่นะครับของเก่ากับของใหม่ เปรียบเทียบกันเลขวิ่งของเก่างวดที่ผ่านมาของหนุ่มสวนยางเข่าที่ 6 นะครับ งวดนี้ งวดใหม่นี่ให้วิ่ง 5 กับ 6 นะครับ5ก็มาตกเก่าเนาะแอดเพราะว่าได้ครับมันไปตามสูตรนะพี่น้องเนาะ สูตรมาอย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นนะพี่น้อง FC นะครับ เอาฉะนั้นนะพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับ สูตรมันมาตกเก่าเด้อพี่น้อง <laughs> อย่าว่ากันนะครับเพราะว่ามาจังสั้นนะครับ ก็ได้จับคู่ให้นะครับ ขอให้โชคมานกันนะครับ กับลาวพัฒนาของหนุ่มสวนยางกันครับ